อื้อหือไอซ์อภิษฎาเจอเซอร์ไพรส์หนัก หลังพาลูกสาวกลับบ้านหลังคลอด อื้อหืออลังการสมฐานะจริงๆ เมื่อสาวไอซ์อภิษฎาเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ หลังพาลูกสาวน้องเลอากลับบ้านหลังคลอด ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับไอซ์อภิษฎาคลอดลูกสาวทายาทคนแรกน้องเลอาแล้ว โดยงานนี้เธอก็ได้โพสต์ภาพครอบครัว ภาพแรกพร้อมระบุข้อความว่าสวัสดีค่ะ หนูชื่อเลอาค่ะ หนูออกมาวันที่ 10/01/23 ด้วยน้ำหนัก 3.525 สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ และในเวลาต่อมาโดยงานนี้ไอซ์อภิษฎานั้นก็ได้เผยภาพพร้อมระบุแคปชั่นว่าออกมาก็เหมือนอยู่นะ ท่ามกลางชาวเน็ตและคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างมากมาย อื้อหืออลังการสมฐานะจริงๆ เมื่อไอซ์อภิษฎาเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ หลังพาลูกสาวน้องเลอากลับบ้านหลังคลอด ก็เจอคุณพ่อเตรียมห้องนอนจัดดอกไม้ต้อนรับลูกสาว โดยที่เธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Welcome home from ป๊าป๊าอีกด้วย ขอขอบคุณภาพครอบครัวไอซ์อภิษฎาภาพและแหล่งข้อมูลข่าว T News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ